เรื่องของการปรับขึ้นราคาเนี่ยเป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะ <laughs> คุณผู้ชมกับพาณิชย์ตอนนี้ก็มีการจับตานะครับ สินค้าจำเป็นทุกหมวดเลย หลังกลุ่มขนส่งเนี่ยปรับขึ้นราคาอาจจะกระทบกับราคาสินค้าปรับขึ้นตามไปด้วยครับ ติดตามเรื่องนี้กันนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งอธิบดีกรมการค้าภายในก็บอกนะครับ บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องอาศัยการกำกับดูแลจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งยังต้องดูความชัดเจนในการปรับขึ้นค่าขนส่งกันก่อนนะครับ แต่ในส่วนของกรมการค้าภายในเนี่ยเขาก็จะมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทุกหมวด โดยเฉพาะสินค้าจำเป็นที่กำกับดูแลทั้ง 18 หมวดครับ ซึ่งจะกระทบกับธุรกิจขนส่งเป็นหลัก เพราะต้นทุนสำคัญนั่นก็คือ 40% ส่วนสินค้าอื่นผลกระทบแต่ละสินค้าไม่เท่ากันครับ และไม่น่าจะได้รับผลกระทบมากนัก ซึ่งหากมีผู้ประกอบการนะครับยื่นขอปรับขึ้นราคาสินค้า ก็จะต้องพิจารณาเหตุผลของต้นทุนที่เกิดขึ้นจริง ทั้งตามตรงและก็ทางอ้อม และก็จะมีการพิจารณาเป็นรายผลิตภัณฑ์ไปนะครับ เพราะว่าภาคขนส่งสินค้าเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของสินค้าแต่ละชนิดด้วย หากเป็นสินค้าที่มีน้ำหนักเยอะและขนาดใหญ่ ก็จะได้รับผลกระทบมากกว่า แต่ทั้งนี้ครับจะยึดหลักให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย โดยเฉพาะผู้บริโภคและผู้ประกอบการต้องอยู่ใต้ด้วย ซึ่งที่ผ่านมานะครับได้พูดคุยกับผู้ประกอบการเป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่งเท่าที่คุยกันเนี่ยกับผู้ประกอบการนะครับก็ต่างพยายามช่วยกันประคับประคองสถานการณ์ โดยการบริหารจัดการต้นทุนให้ได้มากที่สุด เพราะขณะนี้เองเนี่ยกำลังซื้อยังไม่กลับมาครับ ส่วนมาตรการการตรึงราคาก๊าซหุงต้ม LPG นะครับของภาครัฐเนี่ยจะสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนนี้ เขาก็มองกันว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่ โดยเฉพาะอาหารจานด่วนร้านอาหารนะครับ ซึ่งแต่ละร้านอาหารก็จะมีวิธีการจัดการกับวัตถุดิบ โดยสถานการณ์ราคาสินค้าในสัปดาห์นี้นะเขาบอกว่าเนื้อไก่เนี่ยปรับขึ้นนะครับ
ครับ
เพิ่มขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้แล้ว เริ่มปรับลดลงแล้วในตอนนี้สำหรับชิ้นส่วนน่องสะโพกต่างๆ ก็เดี๋ยวไปดูเป็นรายสินค้าไป